มา มา มาคิดกันมา มา มา มาฟังกันมา มา มา มาดูกันมา
ชวนกันมาเราชวนกันมาชวนกันมาคิดสนุกด้วยกันชวนกันมาเราชวนกันมาชวนกันมามาเล่นด้วยกันชวนเพื่อนๆของเธอและชวนเพื่อนๆของฉัน เพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นรักกันเล่นกันสนุกจัง
สวัสดีค่ะทุกๆคนรายการคิดสนุกมาแล้วค่ะวันนี้แม่ฟอนมากับ
เอวาค่ะ อายค่ะ เจ้าขาค่ะ ออกัสค่ะ
พวกเราทั้งห้าคนมาชวนเด็กๆสนุกกับทุกความคิดแล้วค่ะไหนไหนไหนใครได้ยินเสียงแม่ฟอนรีบลุกขึ้นมาเลยค่ะเราจะมาออกกำลังกายไปพร้อมๆกัน พร้อมหรือยังคะเด็กๆ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยยกขาสูงๆนะ ย่ำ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 ดีมากยกสูงๆเลยค่ะเด็กๆทั้งบ้านออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง
กอดกันค่ะ ใจดีค่ะ มิลาค่ะ บุญครับ ออโต้ครับ อันดาครับ ปินครับ นานาค่ะ
เรามีเรามีความคล่องตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีเรามีความว่องไว หนึ่งและสองและสามและสี่ เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ นี่แหละตัวของเรา ไม่คิดไม่คิดที่จะยอมแพ้ ห้า หก เจ็ด แปด ขอแก้ขอขอแค่เริ่มต้นใหม่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด นี่แหละตัวของเรา เดินหน้าเดินหน้าอย่างกล้าหาญเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยิ้มรับยิ้มรับให้กับทุกอย่าง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง นี่แหละตัวของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่
หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง
นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ออกกำลังกายกันรู้สึกไงบ้างคะ
สดชื่นค่ะ
สดชื่นแล้วทางนี้ล่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
โอ้โห ไม่เหนื่อยเลยเหรอ แสดงว่าเด็กๆ มีร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลย ชูนิ้วเยี่ยมให้เพื่อนๆทุกๆคนกันหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปในรายการคิดสนุกจะชวนเด็กๆทุกๆคนมาสนุกกับเกมสนุกๆต่อค่ะ เกมในวันนี้มีชื่อว่าเกม นาฬิกา
ตรงไหมนะ
เกม นาฬิกาตรงไหมนะ วิธีการเล่นเกมนาฬิกาตรงไหมนะ จะมีนาฬิกาทั้งหมด สี่ สี สีเขียว สีเหลือง สีฟ้า และสีแดง แม่ฟ่อนก็จะมีโจทย์ที่คะแนนแตกต่างกันตามระดับความยากง่าย และเด็กๆมีเวลาดูโจทย์แต่ละโจทย์ต่างกันด้วยนะ โจทย์หนึ่งคะแนนมีเวลาดู ห้า วินาที โจทย์ ห้า คะแนนมีเวลาดู สาม วินาที โจทย์ สิบ คะแนนมีเวลาดูเพียง สอง วินาที บอกเลยว่าเกมนี้ต้องใช้ทั้งความจำและความสามัคคีช่วยเหลือกันด้วยนะคะ เด็กๆทางบ้านมาช่วยกันเชียร์ไปพร้อมๆกันนะ โจทย์เกมนาฬิกาตรงไหมนะอยู่ในมือแม่ฟ่อนแล้วค่ะเด็กๆ สมาชิกคิดสนุกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เด็กๆทางบ้านคะมาเล่นสนุกไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ เรามาเริ่มจากข้อแรกที่มีคะแนนหนึ่งคะแนน เด็กๆจะได้ดู ห้า วินาทีนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆทุกๆคน ถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลุย ใช่ไหม อ่า มั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
มั่นใจนะ ถ้ามั่นใจให้สมาชิกคิดสนุกอายช่วยเฉลยหน่อยค่ะ โอ้ ลองดูซิ ลองดูซิ สีเขียวเป็นยังไงคะ
สีเขียวผิด สีเหลืองถูก
สีเหลือง สีฟ้า
ผิด
และสีแดงล่ะคะ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วยไปแก้สีเขียวกับสีฟ้าหน่อยค่ะเด็กๆ แก้ให้ตรงตรงยังไงนะ ทีนี้ถูกหรือยังคะ
ถูกแล้วค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรค่ะหนึ่งคะแนนนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไร เอาใหม่มีอีกหลายคะแนนเลย เรามาไปกันต่อกับข้อต่อไปที่มีคะแนนถึงห้าคะแนน เด็กๆจะได้ดูกี่วินาทีคะ
สามวินาที
ใช้สามวินาทีให้คุ้มค่านะคะเด็กๆทุกๆคนถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ลุย โอ้โห เอ๊ยยังไงดีนะ มั่นใจไหมสีเขียวคิดว่าถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ ดูไม่ค่อยมั่นใจเลยนะงั้นเดี๋ยวให้สมาชิกคิดสนุกเจ้าขาช่วยเฉลยหน่อยค่ะ
สีเขียวถูกค่ะสีเหลืองถูกค่ะสีฟ้าถูกค่ะสีแดงผิดค่ะ
งั้นใครช่วยปรับสีแดงหน่อยแล้ว โอเคทีนี้นาฬิกาตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
เด็กๆคะผิดไม่เป็นไรค่ะเราไปสู้กันใหม่ข้อต่อไปสู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปมีคะแนนห้าคะแนนเด็กๆมีเวลาดู
สามวินาที
เป็นสามวินาทีที่เด็กๆแบบขอมากกว่านี้ได้ไหมโอ้ไม่เป็นไรนะสามวินาทีแม่ฟอนเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนสู้ๆนะคะสมาชิกคิดสนุกเด็กๆทางบ้านสนุกไปพร้อมๆกับพวกเรานะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ลุย อืมคราวนี้เด็กๆขยับด้วยความมั่นใจ มั่นใจกันไหมคะ
มั่นใจค่ะ
โอ้โหคราวนี้เสียงดังฟังชัดดูสิว่าห้าคะแนนนี้สมาชิกคิดสนุกกลุ่มนี้จะได้ไหมสมาชิกคิดสนุกออกัสช่วยเฉลยหน่อยค่ะ
สีเขียวถูกค่ะสีเหลืองถูกค่ะสีน้ำเงินถูกค่ะสีแดงถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นได้ไหมคะห้าคะแนน
ได้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลย ข้อต่อไปมีคะแนนห้าคะแนนเด็กๆใช้สามวินาทีให้คุ้มค่านะคะ เด็กๆทางบ้านเล่นไปกับพวกเราและ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ลุย เด็กๆปรับนาฬิกากันรวดเร็วมากคิดว่านาฬิกาตรงไหมคะ
ตรงค่ะ
ตรงค่ะเด็กๆทางบ้านคิดว่าเพื่อนๆของเราทำถูกไหมนะ มาสมาชิกคิดสนุกเอวาช่วยเฉลยหน่อยค่ะ
สีเขียวถูกค่ะ สีเหลืองถูกค่ะ สีน้ำเงินผิดค่ะ สีแดงถูกค่ะ
งั้นใครก็ได้ช่วยแก้สีฟ้าให้หน่อยค่ะ สลับไปนิดเดียวเองเอียงผิดด้านไม่เป็นไรนะคะยังเหลืออีก
แต่ข้อนี้ต้องถูกแล้ว
ใช่ยังเหลืออีกตั้ง
นี่
สองข้อและข้อละสิบคะแนนพร้อมสู้ใหม่ไหม
พร้อมค่ะ
ไปสู้ใหม่ด้วยกันเลยค่ะ ข้อต่อไป สิบคะแนนแล้วนะสิบคะแนนหมายความว่าสมาชิกคิดสนุกจะได้ดูเพียง
สอง สองวิ
จะเอาสองหรือหนึ่ง
สอง
สองวินาทีค่ะเด็กๆทางบ้านซึ่งเป็นเวลาที่รวดเร็วมากๆเด็กๆทำให้ได้นะแม่ฟอนเอาใจช่วยนะคะสู้ๆนะคะถ้าพร้อมแล้ว สอง หนึ่ง ศูนย์ลุย ฮึบ ฮึบ ฮึบสิบคะแนนนี้ สมาชิกคิดสนุกจะทำได้ไหม สมาชิกคิดสนุกอายช่วยเฉลยหน่อยค่ะ
สีเขียวถูก สีเหลืองถูกค่ะ สีฟ้าถูกค่ะ สีแดงถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นได้ไหมสิบคะแนน และข้อนี้ข้อสุดท้ายมีมูลค่ากี่คะแนน
สิบคะแนน
คิดว่าทำได้ไหม
ได้ ค่ะ
โอ้โหตอนนี้สมาชิกคิดสนุกของแม่ฟ้อนฮึกเหิมมากเลยค่ะทำได้แน่นอนสองวินาทีตั้งใจดูและจดจำและปรับนาฬิกาให้ตรงนะ หนึ่ง สอง สามมา สอง หนึ่ง ศูนย์ลุย ฮึบ ฮึบ มั่นใจไหม
มั่นใจมากเลยค่ะ
มั่นใจมากเลยเหรอ
ค่ะ
ชัวร์นะ
เอ้ยได้อย่างนี้ไม่เชื่อ
<laughs> ชัวร์นะ ชัวร์นะ งั้นให้สมาชิกคิดสนุกเจ้าขาช่วยเฉลยหน่อยค่ะ ตรงไหมตรงไหมนาฬิกาตรงไหมเอาปรับให้ดูก่อน <laughs> สีเขียว
ถูกค่ะ สีเหลืองถูกค่ะ สีฟ้าถูกค่ะ สีแดงถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นนาฬิกาตรงค่ะ สมาชิกคิดสนุกของแม่ฟอนนะคะเล่นเกมนาฬิกาตรงไหมนะได้คะแนนไปทั้งหมด ยี่สิบห้า คะแนนค่ะปรบมือดังๆให้ตัวเองเลยเยี่ยมมากๆ เด็กๆทางบ้านคะถ้าใครอยากเล่นเกมนาฬิกาตรงไหมนะ ที่สมาชิกคิดสนุกของเราบอกว่าสนุกไหม
สนุกค่ะ
สามารถประดิษฐ์เกมนี้เล่นเองได้ที่บ้านเลยค่ะ ไปดูวิธีประดิษฐ์ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกได้เลยนะคะ ต่อไปในรายการคิดสนุกมีเคล็ดลับสุขภาพดีกับช่วง
คิดสนุกสุขภาพดี
คิดสนุกสุขภาพดีกับครูพิมพ์ เด็กๆคะอารมณ์โกรธหรือว่าโมโหเนี่ยเป็นอารมณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะคะเด็กๆหลายๆคนก็เคยมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ไม่ว่าเราจะโกรธสักแค่ไหนนะคะสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะทำเลยก็คือการทำร้ายตัวเองนะคะการทำร้ายข้าวของหรือว่าการทำร้ายผู้อื่นนั่นเองค่ะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งต้องห้ามเลยนะคะแต่ว่าถ้าเด็กๆโกรธแล้วจะทำยังไงดีนะให้การแสดงออกอารมณ์โกรธนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมมากขึ้นวันนี้ครูพิมพ์มีเทคนิคดีๆมาฝากเด็กๆแล้วค่ะ วิธีที่เราจะสามารถจัดการกับอารมณ์โกรธได้เป็นวิธีแรกนะคะก็คือการเรียกชื่อของอารมณ์นั้นนั่นเองค่ะเวลาที่เด็กๆรู้สึกโกรธหรือว่าโมโหนะคะอยากให้ใช้คำพูดในการสื่อสารไปที่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นหรือว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นอย่างเช่นเราโกรธแล้วนะเราไม่ชอบเลยที่เธอทำแบบนี้เราโมโหแล้วนะแบบนี้เป็นต้นค่ะ เวลาที่เรารู้สึกโกรธนะคะร่างกายของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นนะคะหน้าแดงความรู้สึกร้อนเพราะฉะนั้นเทคนิคที่สองที่ครูพิมพ์อยากให้เด็กๆทำก็คือการฝึกลมหายใจนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการนับเลขนะคะช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ในใจนะคะหรืออาจจะใช้ร่างกายในส่วนอื่นๆมาช่วยเช่นการทำมือแบบนี้หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ และเทคนิคสุดท้ายซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่ครูพิมพ์อยากแนะนำให้เด็กๆทำนะคะก็คือการฝึกระบายความโกรธอย่างเหมาะสมด้วยการทำกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจและเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาพวาดเข้ามาช่วยนะคะระบายสีแทนการระบายอารมณ์ค่ะหรือว่าจะเป็นการร้องเพลงเล่นดนตรีก็เป็นการที่จะระบายความโกรธของเราออกมาได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่ครูพิมพ์บอกเด็กๆไปนะคะว่าความโกรธเนี่ยเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติค่ะแต่หากว่าเด็กๆนำเทคนิคที่ครูพิมพ์บอกไปนั้นเอาไปใช้ก็จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่โมโหน้อยลงแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นเป็นที่รักของเพื่อนๆได้นั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ รายการคิดสนุกวันนี้นะคะ ก็ชวนเด็กๆ ทุกๆคนมาออกกำลังกายให้พวกเรามีสุขภาพที่
แข็งแรง
และเราก็ให้เด็กๆ เล่นเกมสนุกๆ เด็กๆ จะได้มีจิตใจที่
เบิกบาน
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พวกเรายังมีเคล็ดลับสุขภาพดีมาฝากเด็กๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปได้เวลามาสนุกกันต่อกับช่วง คิดสนุก
คิดสนุก
ชาวปัญ
ชาวปัญญา
แม่ฟ้อนกำลังจะหั่นผักค่ะ แต่หามีดไม่เจอเลยเด็กๆ ช่วยแม่ฟ้อนหามีดหน่อยนะคะ ว่าแม่ฟ้อนไปเก็บมีดไว้ตรงไหนเนี่ย
เด็กๆวิ่งไปตอบกันแล้วค่ะ แต่จะเป็นคำตอบข้อไหนกันนะ จะเลือกสีฟ้า สีเหลือง หรือสีแดง
และคำตอบที่ถูกต้องอยู่ที่ข้อสีเหลืองค่ะ
โอ้โห เด็กๆตอบถูกทุกคนเลย ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
แม่ฟ้อนกำลังเรียงช้อนอยู่ค่ะเด็กๆ ช่วยดูหน่อยนะคะ ว่าช้อนที่หายไปคือช้อนคันไหน
ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว ก็ไปที่สีที่เราเลือกได้เลย เด็กๆจะเลือกตอบข้อไหนคะ จะเลือกสีฟ้า สีเหลือง หรือสีแดง
สีแดงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โอ้โห เด็กๆตอบถูกทุกคนเลย ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
แม่ฟ้อนกำลังเก็บหม้อใส่ตู้ค่ะเด็กๆ ช่วยแม่ฟ้อนดูหน่อยสิคะ ว่าหม้อใบนี้คือเงาไหนกันแน่
ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว ก็ไปที่สีที่เราเลือกได้เลย เด็กๆจะเลือกตอบข้อไหนคะ จะเลือกสีฟ้า สีเหลือง หรือสีแดง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสีแดงค่ะ
ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ แค่เชื่อมั่นในตัวเองก็เก่งมากแล้วค่ะเด็กๆ สู้ๆนะคะ
ทุกๆคนคะและตอนนี้นะคะ รายการคิดสนุกก็ดำเนินมาถึงช่วงที่แม่ฟอนไม่ชอบเลย นั่นก็คือหมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ
แต่เราจะกลับมาพบกันใหม่ ทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุก ช่องสี่ค่ะ
อย่าลืมกลับมาสนุกกับพวกเราในรายการ
คิ
คิด
ดสนุก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก